นะมีอาการปวดข้อมือเรื้อรังตอนแรกมันเป็นก้อนถุงน้ำขึ้นมาแล้วก็ปวดตอนนี้ขยับไม่ได้เลยเนี่ยดูนี่ไอ้นี่คือเดอคแวงที่ชัดเจนนะจับหัวโคนนิ้วโป้งแล้วก็กดลงมาแบบนี้เนี่ยพอจับปุ๊บคนไข้จะเจ็บเยอะเลยถ้าพวกนี้เขียนปากกาจับงานจับไม่มีแรงจับเลยนะทำให้มีการอ่อนแรงของนิ้วปวดแล้วก็บางทีขยับก็ปวดจับนู่นจับนี่ไม่ค่อยได้นะจะมีการปวดเยอะแล้วยิ่งมันเป็นที่สำคัญคือมันเป็นตรงโคนของนิ้วโป้งเลยไงเพราะไอ้แล้วยิ่งนิ้วโป้งเป็นนิ้วที่เราใช้งานเยอะที่สุดให้จับนู่นจับนี่นั่นมันเลยทำให้มีการอักเสบปวดแนวทางในการรักษาปัจจุบันเนี่ยนะหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากว่ามีการอักเสบของปลอกหุ้มเส้นเอ็นเนี่ยที่เราจะรักษาเนี่ยก็คือว่าหนึ่งก็คือฉีดยาเพื่อลดการอักเสบขณะเดียวกันนอกจากการฉีดยาเนี่ยเราต้องไปตัดพังผืดนี้ออกไปด้วยเพื่อที่จะลดการไอ้ไม่ให้มันมารัดอีกนะฮะเนาะ ส่วนใหญ่ก็ฉีดยาแล้วก็ลดพังผืดก็จะไม่หายค่อนข้างจะดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีโอกาสจะกลับมาเป็นอีก เราจะตรวจอัลตราซาวน์นะนี่นะอันนี้คือไอ้นี่คือเส้นเอ็นที่ปกติดีอันนี้ดีเส้นเอ็นสองเส้นเนี่ยและที่ว่าเป็นปลอกของเป็นเส้นเอ็นคือตรงนี้นะไอ้ขาวๆตรงนี้ปลอกของเป็นพอมาถึงตรงนี้เห็นไหมดำๆเนี่ยมันเป็นน้ำไงที่ช่วงก่อนที่มันมีถุงน้ำคือตรงนี้แหละที่มันบวมอักเสบขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ที่มันดำๆตรงนี้เห็นไหม เนี่ยตรงนี้ที่มันปวดเยอะเห็นไหมตรงนี้หนาตัวขึ้นมาเลยที่มันหนาตัวคือตรงนี้เลยที่มันเจ็บเนี่ยที่ผมกดอยู่ตรงนี้เจ็บตรงนี้เพราะปลอกของเอ็นมันหนาตัวแล้วมันอักเสบตรงนี้นะ นั่นที่เราทำเนี่ยคือจะฉีดยาเนี่ย เลาะพังผืดออกเนี่ยตรงนี้ เนี่ยไอ้พังผืดที่มันหนาตัวคือตรงนี้เลยก้อนนี่เลยที่มันรัดเส้นเอ็นอยู่ถ้าเกิดฉีดยาอย่างเดียวมันไม่หายนะถ้าเราไม่ตัดไปตัดไอ้พังผืดตรงนี้ออกด้วยนะ นี่ตรงนี้นะที่มันมันรัดอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้เลยฮะตรงนี้ตรงนี้นะดูนี่นี่นี่ดูนี่เนี่ยตรงนี้ที่มันรัดอยู่ปลายเข็มตรงนี้เลยนะพังผืดตรงนี้ถ้าเกิดไม่ไม่ตัดออกมันยังไงก็ไม่หายนะ ตรงนี้นะเมื่อกี้ไอ้ตรงพังผืดคือตรงนี้เลยนะอันนี้คือเส้นเอ็นที่วิ่งมาไอ้ตรงพังผืดที่มันหนาตัวนี่คือตรงนี้ ที่เราจะต้องไปตัดตรงนี้ออกมาเพราะว่ามันเป็นรัดแล้วไปกดเส้นประสาทไอ้เส้นเอ็นตรงนี้นะตรงนี้เลยที่มันหนาตัวเพราะถ้าเกิดฉีดยาอย่างเดียวมันก็จะเป็นอีก เราจะเดินเข็มเข้าไปนะ นิดนึงนะเนี่ย เนี่ยเจ็บอยู่ไหม ฮะ เนี่ยเข็มเข้าไปแล้ว เราตัดนี่ตรงนี้แล้วฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ที่ตัดพังผืดตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้นะหนึ่งนิดนึง เนี่ยตรงนี้ฮะเห็นไหมที่เป็นพังผืดตรงเนี้ยที่เราตัดอยู่ตรงเนี้ยนะเห็นไหม ที่มันกดอยู่ตรงนี้ไงตรงนี้เลย มันจะตึงๆนิดนึงนะ เนี่ยตรงเนี้ยที่ที่มันหนาตัวขึ้นมาฮะตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยที่มันหนาตัวขึ้นมาตรงนี้เลย นี่เห็นไหม เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ตัดเนี่ยไม่หายถ้าเกิดสมมติไม่หายก็ต้องไป